คุณกำลังมองหาการทำรายได้มากกว่า หนึ่งแสน บาทต่อวัน หรือ หนึ่งล้านบาทต่อปีบ้างหรือไม่ หรือเป็นเจ้าของธุรกิจ และสามารถทำให้พักผ่อนอยู่บนที่ใดก็ได้บนโลกนี้ อยากมีอิสระและทำในสิ่งที่คุณต้องการ ถ้าใช่ สิ่งต่อไปนี้อาจเป็นคำตอบสำหรับคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร อายุเท่าไหร่ หรือทำอาชีพอะไร ต้องการมีชีวิตที่ออกแบบได้ มีคำถามหนึ่งที่อยากจะถามคุณก่อน หากคุณลองคำนวณหากเวลาที่คุณใช้ในแต่ละวัน เช่น การนอน การเดินทาง เวลาทำงาน รวมถึงกิจกรรมต่างๆ ระหว่างวัน คนส่วนมากจะเหลือเวลาไม่เกิน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงต่อวัน เพื่อใช้เวลาที่เหลือเหล่านี้ทำในสิ่งที่พวกเขาอยากทำ และพวกเขามีเงินมากพอที่จะทำสิ่งเหล่านั้นหรือไม่ เราจะทำยังไงดีถึงจะมีชีวิตในแบบที่เราต้องการ ต้องขยันให้มากขึ้น ได้ โอ ที เพิ่มมากขึ้น โบนัสเพิ่มขึ้น หรือจะหารายได้เสริม การขายสินค้าก็ดี หรือจะเปิดธุรกิจเล็กๆก็ดี เช่นร้านกาแฟ โดยการหาเงินมาลงทุนต่างๆ นานา หลายต่อหลายคนไม่สามารถสร้างอิสรภาพทางเวลาและทางการเงินให้กับตัวเองได้ ไม่คุ้มเลยหากเราต้องทำงานหนัก แล้วต้องมาเจ็บป่วยเพื่อแลกในสิ่งที่ต้องการ โลกทุกวันนี้อะไรๆก็มีการเปลี่ยนแปลง และเทคโนโลยีได้เข้ามามีบทบาทในชีวิตมากขึ้น จึงไม่แปลกใจที่จะเห็นคนทำธุรกิจจากที่บ้านเยอะขึ้น และสามารถทำงานที่ไหนก็ได้ ทำให้คนยุคนี้มีเวลาทำเงินมากขึ้น ตอนนี้คุณเริ่มสนใจบ้างหรือยัง ระบบนี้เราเรียกว่า Content Digital Marketing ด้วยระบบที่ใช้งานได้ง่าย ใครๆก็สามารถทำได้ จึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเด็กหรือผู้ใหญ่สามารถทำเงินได้ทุกๆที่ คุณก็สามารถทำงานและสามารถสร้างธุรกิจที่ไหนก็ได้เช่นกัน ขอเพียงคุณมีอินเทอร์เน็ต คุณจะได้ผลลัพธ์ที่มากกว่าในสิ่งที่คุณต้องการ โดยเครื่องมือของเราสามารถทำให้ทุกอย่างเป็นดังที่คุณต้องการได้ หากคุณต้องการที่จะเรียนรู้เครื่องมือเหล่านั้น และสร้างอิสรภาพให้กับตัวเอง คุณสามารถลงทะเบียนโดยกรอกแบบฟอร์มที่อยู่ข้างล่างนี้ เพื่อรอการติดต่อกลับ ขอบคุณครับ